สวัสดีครับมาดูดวงรายวันกันครับกับคุณหนุ่มแบบพยากรณ์นะครับทางช่องพยากรณ์ Channel นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 30 มิถุนายนนะครับพศ 2567 นะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์แรม 9 ค่ำเดือน 7 ปีมะโรงนะครับจศ 1386 นะครับตามระบบปฏิทินจันทร์ของไทยนะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนมิถุนายนนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเพราะพรุ่งนี้เป็นวันเสี่ยงโชคนะครับโอเคสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามา รับชมรับฟังนะครับก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปหน้านะครับเพราะผมจะมีคลิปให้ฟังทุกวันเลยนะครับเป็นคลิปการทำนายดวงรายวันของคนทั้ง7วันนะครับพร้อมทั้งเลขนำโชคของคนทั้ง7วันนะครับการทำนายแต่ละครั้งนะครับก็เป็นการทำนายที่มีผลแค่วันต่อวันเท่านั้นนะครับเพราะนั้นก็ ถ้าวันนี้ผลการทำนายไม่ดีขึ้นมา หรือว่า ไม่ถูกใจขึ้นมาพรุ่งนี้ฟังใหม่ได้ครับเพราะว่าการทำนายมีผลแค่24ชั่วโมงเท่านั้นนะครับแล้วก็การทำนายแต่ละครั้งนะครับถือว่าเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะครับไม่ได้เจาะจงท่านหนึ่งท่านใดนะครับเพราะนั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณในการนำผลการทำนายไปใช้ด้วยนะครับแต่ถ้าอยากให้ตรงกับดวงของท่านโดยตรงก็สามารถทำไปดูดวงเป็นการส่วนตัวกับคุณหนุ่มตามแอดที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับหรือจะพบคุณหนุ่มได้ในแอปพยากรณ์ดวง360ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นยังไงเราก็กลับมาดูดวงรายวันกันต่อเลยนะครับวันนี้เราก็จะเริ่มที่ชาววันอาทิตย์อีกเช่นเคยนะครับว่าชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรนะครับเราเริ่มที่ โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่เดอะมูนก็ถือว่าวันนี้โชคลาภจะมาไม่ถึงนะครับชาววันอาทิตย์ต้องรอไปก่อนนะครับในแง่ของโชคลาภนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องการงานครับสำหรับผู้ที่ต้องทำงานในวันนี้นะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ปรากฏว่าได้ไพ่7ไม้ก็ถือว่าวันนี้การงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ที่ค้าขายก็ถือว่ามียอดขายระดับกลางๆได้เลยนะครับต่อมาเรามากล่าวถึงเรื่องความรักกันนะครับความรักของชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่า ขึ้นไพ่ The High Priestess หรือราชินีพระจันทร์แสดงว่าวันนี้นะครับ ในแง่ของชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วก็ให้ระวังอาจจะมีปัญหาจากการที่มีมือที่3เข้ามาสอดแทรก ในชีวิตครอบครัวก็ได้นะครับเพราะนั้นข้อพยายามต้องเสี่ยงนิดนึงนะครับค่อยๆคุยค่อยเจรจากันนะครับ ตอนนี้เบาหน่อยอภัยกันได้ก็ให้อภัยกันนะครับหรือว่าอะไรที่ไม่ควรทำก็อย่าทำนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดบ้างนะครับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่4ไม้นะครับถ้า4ไม้ปรากฏขึ้นนะครับแสดงว่าวันนี้นะครับชาววันอาทิตย์ที่มี ชาวโสดวันอาทิตย์ก็ถือว่ายังสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับสำหรับชาวโสดวันอาทิตย์ก็หายห่วงไปได้เลยนะครับต่อจากนั้นเรามาต่อกันที่สุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่2ถ้วยนะครับถ้า2ถ้วยปรากฏขึ้นแสดงว่าวันนี้นะครับสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ก็หายห่วงไปได้ครับในแง่ของสุขภาพนะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันนะครับสำหรับผู้ที่อยากได้เลขนำโชคไปใช้นะครับหมายเลขแรกของเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์วันนี้ก็คือหมายเลข79นะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข67นะครับ อีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข 48 นะครับ 79 67 แล้วก็ 48 นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ในแง่ของเลขนำโชคนะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ชาววันจันทร์กันเลยนะครับ ว่าชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันจันทร์เป็นเช่นไรนะครับเราก็จะเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันจันทร์ปรากฏว่า เราได้ไพ่ คิงเหรียญถือว่าจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาแล้วนะครับสำหรับชาววันจันทร์ในแง่ของโชคลาภในวันนี้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับชาววันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับสำหรับผู้ที่ต้องทำงานในวันนี้นะครับสำหรับชาววันจันทร์ปรากฏว่าเราได้ไพ่10เหรียญแสดงว่าได้10ถ้วยนะครับแสดงว่าวันนี้นะครับการงานสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับมีช่วงสนับสนุนค้ำจุนค่อนข้างดีแล้วก็คนที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่ามีคนอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับก็ถือว่ายอดขายระดับกลางบวกบวกเลยนะครับต่อมาเป็นเรื่องของความรักกันนะครับความรักของชาววันจันทร์เอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Wheel of Fortune แสดงว่า ความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวยังหวานชื่นกันดีอยู่นะครับสำหรับชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับต่อจากนั้นเรามาต่อกันที่ชาวโสดกันบ้างนะครับชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่7ไม้ก็ถือว่าสัมพันธภาพของชาวโสดวันจันทร์ก็ยังไปต่อกันได้ค่อนข้างดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้นะครับ จากนั้นมาดูที่สุขภาพกันเลยนะครับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Empress หรือว่าจักรพรรดินีก็ถือว่าวันนี้สุขภาพแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับหายห่วงไปได้เลยในแง่ของสุขภาพนะครับรู้สึกว่าวันนี้จะเป็นวันที่โชคดีนะครับสำหรับชาววันจันทร์ครับถือว่าโชคดีทุกเรื่องเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาววันจันทร์วันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่เลขนำโชคเลยนะครับเลขนำโชคของชาววันจันทร์นะครับหมายเลขแรกก็คือ หมายเลข59นะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลข42ครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข56นะครับ59 42 แล้วก็56นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับชาววันจันทร์ในแง่ของเลขนำโชคนะครับ ต่อมาเรามาต่อที่ชาวอังคารกันเลยครับว่าชาวอังคารในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาวอังคารเป็นเช่นไรนะครับ เราก็จะเริ่มที่โชคลาภอีกเช่นเคยครับโชคลาภของชาวอังคารในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่6ดาบนะครับถือว่าวันนี้โชคลาภจะมาไม่ถึงนะครับชาวอังคารเราไปก่อนครับในแง่ของโชคลาภนะครับต่อมาเป็นเรื่องของ การงานครับการงานของชาวอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่9ดาบแสดงว่าวันนี้การงานอาจจะมีปัญหาขลุกขลักต้องแก้ไขค่อนข้างเยอะนะครับถ้าใครที่ต้องทำงานในวันนี้หรือว่าถ้าใครที่ค้าขายในวันนี้ก็เช่นกันนะครับยอดการค้าขายอาจจะมีปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ตั้งสติกันนิดนึงอาจจะมีปัญหากับลูกค้าลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานต่างๆก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามตั้งสตินิดนึงจะได้ใจเย็นหน่อยแก้ปัญหาที่ทันท่วงทีนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักกันนะครับความรักของชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The High Priestess หรือราชินีพระจันทร์แสดงว่าวันนี้นะครับชาววันอังคารที่มีครอบครัวแล้วก็ให้ระวังเรื่อง ที่มีปัญหาจากมือที่สามเข้ามาสอดแทรกไว้ในครอบครัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะพยายามหนักที่เบาหน่อยก็เอาค่อยๆคุยเจรจากันนะครับหรือว่าอะไรที่ไม่ควรทำก็อย่าทำนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดกันบ้างนะครับชาวโสดวันอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่เดอะซันนะครับถือว่าวันนี้ สัมพันธภาพของชาวโสดวันอังคารยังสานต่อไปได้ค่อนข้างดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาวโสดวันอังคารในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาต่อกันที่ สุขภาพเลยนะครับสุขภาพของชาวอังคารในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Moon นะครับถ้า The Moon ปรากฏขึ้นแสดงว่าวันนี้ชาวอังคารในแง่ของสุขภาพให้ระวังไปด้วยนะครับอาจจะมีอาการไม่สบายเกิดขึ้นโดยที่ไม่ทันตั้งตัวได้ครับเพราะนั้นก็พยายามดูแลสุขภาพวันนี้หนึ่งถ้ารู้สึกไม่ดีนะครับก็ให้รีบพบแพทย์ทานยาและพักผ่อนเยอะๆนะครับสำหรับชาวอังคารในแง่ของสุขภาพในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันเลยนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับของชาวอังคารก็คือหมายเลข55นะครับหมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลข17นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข04นะครับ55นะครับ17แล้วก็04นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาวอังคารในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันอังคารในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อที่ชาววันพุธกันต่อเลยครับว่าชาววันพุธในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพุธเป็นเช่นไรนะครับมีต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับเราเริ่มที่โชคลาภกันอีกเช่นเคยนะครับโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่8ไม้ถือว่าจะมีโชคระดับกลางเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันพุธในแง่ของโชคลาภนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ การงานครับการงานของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ราชินีเหรียญนะครับถือว่าวันนี้นะครับการงานก็จะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีมากนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายวันนี้ก็ถือว่ามียอดขายระดับกลางบวกได้เลยนะครับก็ยินดีนะครับในแง่การงานของชาววันพุธในวันนี้นะครับต่อมาเป็นเรื่องความรักกันนะครับความรักของชาววันพุธเอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าได้ไพ่1เหรียญก็ถือว่าความรักหวานชื่นกันดีอยู่นะครับสำหรับชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาต่อกันที่ชาวโสดกันเลยนะครับชาวโสดวันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่1ไม้นะครับถ้า1ไม้ปรากฏขึ้นนะครับแสดงว่าวันนี้นะครับ สุขเรียกว่าความสัมพันธ์ของชาววันโสดวันพุธก็ยังสานต่อไปได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับสำหรับชาวโสดวันพุธในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่เลขมาที่สุขภาพก่อนครับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่8เหรียญก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับหายห่วงไปได้เลยนะครับในแง่ของสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับเรื่องวันนี้วันชาววันพุธก็เป็นวันที่โชคดี อีกเช่นเคยนะครับข้อโชคดีก็ได้ทุกเรื่องเหมือนกันนะครับก็ยินดีด้วยครับสำหรับชาววันพุธในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเลขนำโชคกันนะครับเลขนำโชคของชาววันพุธหมายเลขแรกก็คือ หมายเลข57นะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลข28นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข 66 นะครับ57 28 แล้วก็ 66 นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่ชาววันพฤหัสกันเลยครับว่าชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพฤหัสเป็นเช่นไรนะครับ เราก็เริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่5ไม้ก็ถือว่าโชคลาภยังมาไม่ถึงนะครับชาววันพฤหัสต้องรอไปก่อนนะครับในแง่ของโชคลาภนะครับต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับการงานของชาววันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่7ดาบนะครับก็ถือว่าการงานของชาววันพฤหัสในวันนี้อาจจะมีปัญหาที่ต้องแก้ไขค่อนข้างเยอะนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็เช่นกันนะครับอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในการค้าขายไม่ว่าจะเป็นจากลูกค้าลูกน้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะครับหรือว่าวันนี้นะครับให้ระวังนะครับจะมีคนมาหลอกลวงเอาผลประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามตั้งสติกันนิดนึงนะครับสำหรับชาววันพฤหัสในแง่การงานนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักกันนะครับความรักของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่เดอะฟูลก็ถือว่าความรักความสัมพันธ์ยังไปต่อได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับสำหรับชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับจากนั้นเรามาต่อกันที่ชาวโสดบ้างนะครับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่10ถ้วยถือว่าสมรรถภาพของชาวโสดวันพฤหัสยังไปต่อกันได้ค่อนข้างดีอยู่มากเลยนะครับหรือว่าถ้าใครที่มีแผนการจะขอความรักนะครับที่กำลังโสดจริงๆจะขอความรักในวันนี้มีโอกาสได้การตอบรับค่อนข้างสูงถึง 90% เลยนะครับสำหรับชาวโสดวันพฤหัสนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่อัศวินถ้วยนะครับ คือแสดงว่าวันนี้สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับจากนั้นเรามาต่อกันที่ เลขนำโชคกันต่อเลยนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือ หมายเลข65นะครับ หมายเลขถัดมานะครับก็คือหมายเลข27นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือ หมายเลข24นะครับ65นะครับ27แล้วก็24นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อที่ชาววันศุกร์กันต่อเลยครับว่าชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันศุกร์เป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรต้องระวังไหมมีอะไรต้องตั้งรับไหมเราเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันศุกร์นี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่2ถ้วยแสดงว่าจะมีโชคระดับกลางเข้าไปได้นะครับสำหรับชาววันศุกร์ในแง่ของโชคลาภนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับการงานของชาววันศุกร์สำหรับผู้ที่ต้องทำงานในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่2ไม้ก็ถือว่าการงานสะสมรุ่งไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่ามียอดขายระดับกลางๆได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักกันนะครับความรักของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าได้ไพ่3ไม้นะครับถือว่าวันนี้นะครับ ความรักยังหวานชื่นกันดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ ชาวโสดกันเลยนะครับชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Hangman แสดงว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาวโสดวันศุกร์อาจจะมีเรื่องที่ขัดแย้งกันไม่ลงรอยกันในแง่ของความคิดความเข้าใจเกิดขึ้นเพราะนั้นก็พยายามตั้งสติกันหน่อยนะครับในการคุยกันเจรจากันก็เอาร่วมมือกันหน่อยครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับต่อจากนั้นเรามาต่อกันที่สุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ อัศวินไม้ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันเลยนะครับเลขนำโชคของชาววันศุกร์นะครับหมายเลขแรกก็คือหมายเลข 25 นะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลข 26 นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข 91 นะครับ นี่ไพ่เรียงมาเองนะครับเป็นไพ่จากการอธิษฐานนะครับ25 26 กับ 91 นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับก็ไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับโชคลาภของชาว เขาเรียกว่าเลขนำโชคของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับต่อมาเรามาต่อกันที่ชาววันเสาร์เลยครับว่า ชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์เป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรต้องระวังไหมมีอะไรต้องตั้งรับไหมนะครับสำหรับชาววันเสาร์เราเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Hangman นะครับแสดงว่าวันนี้โชคลาภจะมาไม่ถึงนะครับชาววันเสาร์รอไปก่อนนะครับในแง่ของโชคลาภนะครับต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับการงานของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่1เหรียญแสดงว่าวันนี้การงานของชาววันเสาร์ก็ สำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีมากนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้นะครับ ถือว่ามียอดขายระดับกลางบวกได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันเสาร์เอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าขึ้นไป9ไม้ก็ถือว่าวันนี้นะครับชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่อง เขาเรียกว่าระหองระแหงกันเกิดขึ้นในครอบครัวได้นะครับเพราะนั้นก็พยายามตั้งสติกันนิดนึงคุยกันด้วยความใจเย็นนะครับจะได้ผ่านไปวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่ชาวโสดเลยนะครับ ชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่4ดาบก็ถือว่าวันนี้ ชาวโสดวันเสาร์นะครับอาจจะมีเรื่อง ขัดแย้งกันในความคิดความเข้าใจกันเกิดขึ้นบ้างนะครับเพราะนั้นก็พยายามตั้งสติตั้งอารมณ์กันนิดนึงนะครับ ตอนนี้พอหน่อยอภัยกันได้ก็ค่อยคุยกันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับสำหรับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่เลขไปที่สุขภาพก่อนนะครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The High Priestess หรือจอยพิธีพระจันทร์ก็ถือว่าวันนี้สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของ ชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ก็หายห่วงไปได้เลยในแง่ของสุขภาพนะครับจากนั้นเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันเลยดีกว่าครับเลขนำโชคของชาววันเสาร์นะครับหมายเลขแรกก็คือ หมายเลข 69 นะครับ อีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข 36 นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็จะเป็นหมายเลข 96 นะครับ 69 นะครับ 36 แล้วก็ 96 นะครับ เป็นหมายเลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับ ได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทำนายดวงรายวันของคนทั้ง7วันในวันนี้เพราะต้องเลขนำโชคของคนทั้ง7วันนะครับส่วนที่จะไปทั้งหมดก็ถือว่าเป็นตัวกลางๆนะครับ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้ด้วยนะครับแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ ก็ต้องสวัสดีกันก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ผมแล้วพบกันใหม่ครับเพราะเราเจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็สวัสดีครับ